เอาเอาละครับครบถ้วนนะฮะเบรกนี้นะฮะมาดูการ์ตูนขาประจำของคุณขวดนะครับนี่ฮะ อาวุธที่มี ก็มีเรือดำน้ำอยู่ข้างล่างครับรถถังฮะไม่รู้
นี่นี่ครบเลยครับ
ไอ
น้ำ
ยานเกาะสไตรเกอร์หรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็เครื่องบิน ขับไล่นะฮะเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ แต่สิ่งที่กลัวครับกับกลัวเครื่องยิงแสงเลเซอร์ตามหาความจริงฮะ
โอ้โหนี่ดูถ้าดูในภาพการ์ตูนสั่นหมดเลยนะครับเรือดำน้ำก็สั่น
เออ เออ ครับ
สั่นก็ รถถังก็สั่น เครื่องบินก็สั่นเลยครับ
เออกลัวแสงเลเซอร์
ครับผมใช่
ก็คงจะเปรียบเทียบว่าแหมที่มันมีไอเลเซอร์ใช่ไหมตามหาความจริงที่ไปยิงทุ่งเทพเนี่ยฮะคณะก้าวหน้า
อ๋อตามหาความจริง ครับ
แหมออกมาเต้นกันจ้าละวันเลย